เฮ้ย ระวังมันชนลำอื่นนะ โอ้โหครับลำส้มเหมือนเดิมนะครับลำส้มกับลำแดงครับ ไฟนี่เป็นไฟ ล้างตาครับไฟล้างตาอีกไฟนึงครับ เมื่อเมื่อวานนี้ลำแดงแพ้ครับ วันนี้ลำแดงไล่ตำลำส้มนะครับ เอ้ยบังเลย เออนะนะ กระดึบไปด้วยนะกระดึบชนด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยกระดึบด้วยนะกระดึบ เออดึบเลยเฮ้ย เฮ้ย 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 ดึบ
ไอ้แดงไม่โชว์เลยแดง ไอ้แดงนี่ฝั่งเดียวไม่โชว์เลย
ดึบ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 สอยตัวได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยสอยตัวได้ได้ เวลาเวลาดูเวลาด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จึ๊ก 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 จึ๊ก
เราบอกจะมาล้างตานี่
เออ เฮ้ย
บังก็หมาย
เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละจังหวะนี้พี่ตั้มใกล้ๆแล้วเฮ้ยเฮ้ย เห็นเปล่าผมบอกแล้วบอกแล้วว่าชนเองร่วงเอง โอ้โหครับ เสมอกันกันไปนะครับร่วงพร้อมกันครับพี่น้อง ร่วงพร้อมกันครับ ฝาแข้งแตกครับเครื่องแตกครับ
ช่วงนี้นี่มันลงใส่นี่ตกมันอย่างนี้
เดี๋ยวได้เก็บประกันพอดีประกัน
เจอตัวแล้วครับ ลำส้มครับ เจอตัวแล้วครับบอกแล้ว ชนเองร่วงเองนะครับพี่น้อง ต้องพบแก่ จุดจบครับ แย่เลยครับลำส้มของเรา เดี๋ยวรอก่อนครับ